สถานที่ทำงานของเพื่อนๆมีช่องเปิดไหมครับ ช่องเปิดเนาะที่เขาคอลลิ่งไว้อะนะบนตึกสูงอะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีการป้องกันกันยังไง เรามีวิธีการโปรเทคกันยังไง โปรเทคกันขนาดไหน แบบไหนถึงจะเรียกว่าป้องกัน มาดูข้อกฎหมายนะครับ เรายังอยู่ที่กฎหมายของการทำงานบนที่สูงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาอ่านรายละเอียดนะครับนะข้อที่สิบนะในกรณีที่มีปล่องหรือช่องเปิดต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างพลัดตก ไม่ได้บอกนะครับ ว่าความกว้างปล่องขนาดไหน แต่บอกไว้ว่าปล่องหรือช่องเปิดต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างพลัดตก เพราะฉะนั้นปล่องขนาดไหนที่อาจทำให้ลูกจ้างพลัดตก นั่นคือปล่องที่เราต้องป้องกันตามกฎหมายนี้ตามข้อสิบนะครับ ในกรณีที่มีปล่องหรือช่องเปิดต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างพลัดตก นายจ้างต้องจัดทำฝาปิดที่แข็งแรง มีราวกั้น มีรั้วกันตก หรือทำแผงทึบก็ได้นะจำจำแผงทึบคลิปที่ผ่านมาได้ไหม แผงทึบสูงไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนนะครับ ก็ได้นะทำแผงทึบทำราวกั้นทำรั้วกันตก แล้วต้องติดตั้งป้ายเตือนอันตรายให้เห็นอย่างชัดเจน ป้ายเตือนอันตรายเป็นแบบไหน ไม่ได้บอกไว้นะครับ ไปดูกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของป้ายเตือนอันตรายแล้วกันนะครับ ไปดูทีละประเด็นเนาะ ในกรณีที่มีช่องเปิด ไม่ได้บอกขนาดนะครับ ขนาดไหน บอกไว้ว่าซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างพลัดตก นั่นหมายความว่าไดมิเตอร์หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของช่องเปิดเนี่ย ขนาดไหนก็แล้วแต่ที่ลูกจ้างจะพลัดตกลงไปได้เนี่ย กฎหมายบอกว่าให้นายจ้างจัดทำฝาปิดที่แข็งแรง ไม่ได้บอกอีกนะว่าฝาปิดเป็นแบบไหนนะ บอกแค่ว่าฝาปิดที่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฝาปิดที่เราใช้อยู่ในทุกวันเนี่ย แข็งแรงหรือเปล่า ขึ้นไปเหยียบแล้วยุบไหม หรือเอาแฟลชชิ่งอะไรบางๆมาแปะไว้หรือเปล่านะครับ อย่าลืมกฎหมายบอกว่าฝาปิดที่แข็งแรง นั่นหมายความว่ามันแข็งแรงจริง รับน้ำหนักได้ เหยียบไม่ยุบ ไม่แตกง่าย ไม่หักง่ายนะทำฝาปิดที่แข็งแรง มีราวกั้น มีรั้วกันตก หรือแผงทึบตามข้อหกนะ ราวกั้นรั้วกันตกแผงทึบตามข้อหกนะครับ ผมแชร์เรื่องราวกั้นรั้วกันตกมาแล้วเนาะนะ ถ้าตามข้อหกนะ ราวกั้นหรือรั้วกันตกเนี่ยบอกว่าสูงเท่าไหร่นะ เก้าสิบเมตรสิบใช่ไหม ราวกั้นรั้วกันตกนะครับ บังคับราวกลางไหม ไม่ได้บังคับนะ ถ้าเอาตามข้อสิบตามกฎหมายนี้นะ ราวกลางไม่ต้องมีก็ได้ แต่หน้างานเราโดนบังคับไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปดูข้อกำหนดอื่นๆที่สูงกว่ากฎหมาย ข้อกำหนดของเราเอง หรือข้อกำหนดของลูกค้าก็ว่ากันไปนะครับ แต่กฎหมายไม่ได้บอกว่าให้ทำราวกลางนะ กฎหมายบอกว่าให้ทำราวกั้นหรือรั้วกันตก เก้าสิบ เมตรสิบ หรือแผงทึบ เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับ นอกจากทำฝาปิดแล้ว ราวกั้นรั้วกันตกหรือแผงทึบแล้ว ต้องติดป้ายเตือนอันตรายให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ทำอะไรทำหนึ่งได้ไหม ทำฝาปิดอย่างเดียวได้ไหม ทำราวกั้นหรือรั้วกันตกอย่างเดียวได้ไหม ติดป้ายเตือนอันตรายอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะกฎหมายบอกว่าต้องจัดทำฝาปิดที่แข็งแรง ทำราวกั้นทำรั้วกันตกหรือแผงทึบพร้อมทั้งอย่าลืมนะครับ ตีความดีๆพร้อมทั้งหมายความว่าต้องมี ป้ายเตือนอันตรายให้เห็นได้อย่างชัดเจน นะเพราะฉะนั้นผมก็เคยเห็นหลายๆที่นะครับบางที่มีแค่ป้าย บางที่มีแค่ราวกั้นแต่ยังมีรูอยู่ บางที่ปิดรูไว้ ไม่ได้มีราวกั้นไม่ได้มีป้าย ยังไม่เป็นไปตามกฎหมายนี้นะครับยังไม่เป็นไปตามกฎหมายข้อนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้สมบูรณ์ตามกฎหมายข้อนี้ข้อที่สิบนะครับในกรณีที่มีปล่องหรือช่องเปิดต่างๆซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างพลัดตกเนี่ย ต้องจัดทำฝาปิด หนึ่งฝาปิด สองราวกั้น รั้วกันตกหรือแผงทึบ สามป้ายเตือนอันตรายให้เห็นอย่างชัดเจนนะดังนั้นถ้ามีปล่องหรือช่องเปิดต่างๆเนี่ยสามการป้องกันเนี่ย ต้องมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทบทวนเพื่อนๆไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ